สวัสดีทุกคนหลังจากผม ไปวัดบางนมโคนะครับ วัดหลวงพ่อปาน ก็ออกมารอรถตรงนี้นะครับ นี่คือหน้า ปากทางเข้าวัดหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ ผมจะรอรถตู้นะครับ เพื่อไปวัดหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ ไม่รู้ว่ารถตู้จะมาง่ายหรือเปล่านะครับ ศาลาริมทางครับ รอรถตู้นะครับ จะไป วัดหลวงพ่อจงต่อนะครับ แดดเปรี้ยงเลย ร้อนสุดๆ เดี๋ยวเราลุยไปด้วยกัน ก่อนอื่นหาเก็บผักบุ้งผักตำลึง ดูดิผักตำลึงเยอะมาก รถตู้จะมาง่ายหรือเปล่าเนี่ย รอไม่นานเท่าไหร่นะครับรถตู้ก็มานะครับ รอที่หน้าวัดหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ ราคารถตู้ มาวัดหน้าต่างนอกนะครับก็20 บาทนะครับ ก็ถือว่าไม่ไกลกันมากนะครับ เดินทางไปด้วยกันนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปลุยต่อวัดหลวงพ่อจงครับ นั่งรถตู้จาก ปากทางวัด บางนมโคนะครับวัดหลวงพ่อปานมาที่นี่นะครับวัดหน้าต่างนอกนะครับ20 บาทเองนะครับ20 บาทก็ถือว่าไม่ไกลกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ พาทุกคน ไปยังวัดหน้าต่างนอกนะครับ ทุกคนมองเข้าไปนะไกลเหมือนกันนะ ถ้าจะมาแบบผมต้อง เดินนะครับเดินเป็นหลัก ร่างกายต้องแข็งแรงต้องฟิต เนี่ย ถนน คือ ถ้ามาวัดหลวงพ่อปานนะครับมาแบบ ไม่มีรถส่วนตัวนะครับ ก็ ขากลับก็มาแวะที่นี้ได้แล้วครับแล้วก็มีวัดพระขาวด้วยนะ เลยไปนู่นแต่วันนี้ผมคงไม่ไหวแล้วเพราะว่ารถตู้จะหมดประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ เราต้องทำเวลานะครับถ้าช้า <laughs> ไม่มีรถกลับแน่นอน <laughs> ถ้ามารถไม่ใช่รถส่วนตัวนี้ก็ลำบากหน่อยนะครับ เราก็ชมนกชมไม้ชมบรรยากาศไปนะครับ นี่ ใกล้แล้วทุกคนเดินเข้ามา นู่น ไม่มีใครในโลกมาเดินแบบนี้นะครับ อู้นกเยอะ วัดหน้าต่างนอก โอ้ รูปปั้นหลวงปู่จะเสร็จแล้วนี่ สวยมาก ดูวัด ดูรอบๆวัดครับเป็น ไร่นานะครับ วัดนี้อยู่กลางทุ่งนาเลยนะครับ วัดหน้าต่างนอก มาหน้าทำนาน่าจะเขียวชอุ่ม ทางนี้นะทุกคนวัดหน้าต่างนอก ตรงนี้วัดหน้าต่างในนะคนละวัดนะ แต่อยู่ติดกัน โอ้ ได้ยินเสียง ถึงแล้วครับ หลวงพ่อจง หลวงพ่อแม้น วัดหน้าต่างนอกนะครับ วัตถุมงคลจะมีอยู่ สองที่สามที่นะครับ ทุกคน นี่ตรงนี้ก็มี แต่ก็จะเหมือนกันนะครับ แต่ละจุดนี้เหมือนกัน พระธาตุเจดีย์ศรีบางไทรนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปกราบนะครับ หลวงพ่อจงนะครับ นี่ครับ โอ้วัตถุมงคลนะครับ ปี 2485 นะครับ นี่รูปของท่านนะครับ รูปหลวงพ่อจง หลวงพ่อจงนะครับ รุ่นกันภัยปี 60 นะครับ 900 นะครับ แล้วก็หลวงพ่อแม้นนี่ปี 65 นี่ 600 นะครับ แล้วก็มีทำบุญถวายดินถม จะได้รับผ้ายันสีเหลืองหนึ่งผืนนะครับ แล้วก็รูปหล่อหลวงพ่อปลดหนี้ พระผงหลวงพ่อปลดหนี้นะครับ สวยมากนะครับ หลวงพ่อจงรุ่นกันภัยปี 60 นะครับ 900 นะครับ ก็นี่ครับเหรียญปลดหนี้นะครับ เนื้อทองแดงนี่ 1,000 นะครับ แล้วก็ทองแดงซาตินนี่ 2,000 นะครับ มีผ้ายัน ผ้ายันผืนละ 100 นะครับ นี่ครับหลวงพ่อจงหลังสิงห์ปี 35 1,400 นะครับ แล้วก็หลวงพ่อจงปี 49 700 นะครับ
ตรงหน้าท่าน แตก
อันนี้เนี่ย เอาไปเที่ยวแรกใช่ป่ะ
ก็สีพึ่งเศรษฐี
รอบแรกอะนะก็ที่ยังไม่ไปแก้
จันเพน
ใช่
100 นะครับ
ตั้งแต่นู้นนะที่บอก
มาเอาก่อนทีแรกเลย
ใช่
นี่ครับหลวงพ่อจง 2539 นี่ 900 นะครับ เนื้อเงินนี่ 2,000 นะครับ
แล้วพี่คนนี้เขามาเอายังก็ไม่รู้ เขาบอกเขาจะเข้ามาเอาไม่รู้เขามาเอายัง คนที่ผมรับพระให้เขา
นี่ครับกุฏิเก่าหลวงพ่อจงนะครับ วัตถุมงคลภายในวัดไม่ค่อยเยอะนะทุกคน ผมมาเที่ยวก่อนเยอะอยู่นะเนี่ยที่ผมมองไป ตู้ก็ว่างๆนะครับ ด้านนอกก็มีบ้างนะครับ แต่เป็นเหรียญหลวงพ่อจง แบบ รุ่นใหม่ๆไม่ค่อยมีนะครับ นี่ก็คือ กุฏิของหลวงพ่อจงนะครับ กุฏิเก่าของท่านนะครับ นั่นเป็นตุ๊กตาที่หลวงพ่อจงใช้พิจารณาธรรมนะครับ นี่ทุกคน ตู้ก็ว่างๆนะครับไม่ค่อยมีวัตถุมงคลแปลกเหมือนกัน ด้านโน้นก็ส่วนมากเป็นท้าวเวสสุวรรณและก็ วัตถุมงคล หลวงพ่อแมนนะครับแต่ไม่เยอะนะครับนี่ อะไรนี่ขอเชิญ บูชาเทียนมหามงคลเทียนสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตา เสริมบารมี อ๋อ 22 พฤษภาคม 2567 วัตถุมงคลที่ได้รับ เหรียญสิงห์ป้อนเหยื่อเสือรุ่นแรก1เหรียญนะครับ300
กายปกติพอเดินไปอยู่ท่านไม่ยังตีออก
นี่ครับวัตถุมงคลตรงนี้ก็มีส่วนมากก็เป็นท้าวเวสสุวรรณนะ
สังเกตเห็นว่าปากทางขวาของท่านเบี้ยวผิดปกติ
จริงๆแล้วผมอยากได้เหรียญรุ่นใหม่ของหลวงพ่อจงนะครับ
ได้ยินเสียงหลวงพ่ออุทานบอกว่า
ว่าจะเช่าไป
เขาแย่แล้ว
ฝากเพื่อนๆนะครับ
เขาเลือกทั้งหมดแล้ว
ก็ไม่มีนะครับ รุ่นแบบใหม่ๆแบบราคาไม่สูงครับ
เสมอหนึ่งหลวงพ่อทราบว่า
ส่วนมากก็เป็นรุ่นที่ผมถ่ายเพื่อนๆดูเมื่อกี้
กายหนักอ่อนของท่านจะต้องประสบภาวะขั้นสุดยอดแห่งคนธรรมดาในอนาคตอันใกล้นี้
ราคาก็ สูงอยู่นะครับ
อุทานสุดท้ายของหลวงพ่อคราวนี้ทำให้ทุกคนใจหายวาบและหนักใจในอาพาธของหลวงพ่อเป็นอย่างยิ่ง
นี่ครับเรือหลวงปู่จง
เพราะว่าแต่ไหนแต่ไรมาหลวงพ่อไม่เคยอุทานเช่นนี้เลย
นี่ หุ่นขี้ผึ้งหลวงปู่จงนะครับ
ทุกคนซ่อนความทุกข์ใจไว้ภายใน เฝ้าปฏิบัติพยาบาลท่านเป็นอย่างดี ระยะ7 วันแรกหลวงพ่อก็พูดได้เกือบปกติฟังได้ชัดเจน เมื่อล่วง7 วันแล้วเสียงของท่านเริ่มน้อยลงแล้วก็แหบเครือลงตามลำดับ
นี่ครับ
เพราะความชราแห่งสังขารอันเก่าแก่ยาวนานถึง99 ปี ประกอบกับฉันอาหารได้น้อยด้วย ต่อมาคณะศิษย์มีหลวงพ่อนินเป็นประธานได้พร้อมใจมอบให้นายแพทย์สถานีอนามัยชั้นหนึ่งวัดโพ อำเภอบางบาล ร่วมด้วยนายประจินอัมพานนท์สถานีอนามัยทับเขาเป็นผู้ถวายการรับ กล้าได้อย่างน่าสรรเสริญยิ่ง
โอ้
พ่อใช้ธรรมโอสถรักษาใจของท่าน
ร้อนแดดมากเลยครับ วัตถุมงคลก็เท่าที่ผมถ่ายให้ดูนะครับทุกคน
ได้อย่างกล้าไกล
นอกนั้นก็เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ
ได้นิมนต์ท่าน
แล้วก็เหรียญอะไรไม่รู้ ผมก็ไม่ค่อยทราบเหมือนกัน
5วัดสุขิการาม
แต่ถ้าเป็นเหรียญหลวงพ่อจง
สาธยายโพชฌงค์
แบบรุ่นใหม่ๆ
ไทยคาถา
ไม่มีนะครับ ไม่มี
พระพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเป็นชีวิตแสดงว่าอาพาธนั้นจะชนะท่านได้ก็เพียงภายนอกเท่านั้น
นี่ครับรูปหลวงพ่อจงนะครับ โอ้สวยนะครับ
แต่ภายในอาพาธจะกล้ำกลายท่านไม่ได้เลย ระยะที่หลวงพ่ออาพาธหนักบรรดาศิษย์และผู้ที่เคารพนับถือทั้งใกล้ทั้งไกลไปมาเยี่ยมเยือน สดับรับฟังอาการอยู่ทุกวันอย่างแน่นขนาด ทุกคนมีใจตรงกันอยู่จุดเดียวคือจะรอ
ก็มี
พ่อ
ประมาณนั้นแหละครับ
เมื่อมีท่านเป็น
ที่ผมถ่ายให้เพื่อนๆดู
บุพการีแก่ทุกคนมานานแสนนาน
นอกนั้นก็เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณ
บางท่านแนะนำให้พาหลวงพ่อไปรับการรักษา
วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ
บ้าง
ที่เข้ามารับชม
โรงพยาบาล
ก็มากันได้นะครับ มากันได้นะครับสำหรับใครที่จะเดินทางมากราบหลวงพ่อจงนะครับ
ได้ก็ขอขอบคุณในความปรารถนาดีของท่านเหล่านั้น
ก็มาตามเส้นทางผมได้นะครับ
แต่ก็ไม่สามารถจะทำได้เพราะว่าเสียง
มาวัดหลวงพ่อปานก่อนนะครับ
หลวงพ่อท่านจะอาพาธมากแล้วเป็นอาการอาพาธเท่านั้น
มาวัดหลวงพ่อปานก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็มาแวะ หลวงพ่อจงต่อนะครับ
ถ้าพาท่านเดินทางไปอาจจะเป็นการกระทบกระเทือนบอบช้ำ
วันนี้ ขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีนะครับ
ระดับภาพในครั้ง